โอเคครับ <laughs> สมมุติดีนะพี่
อะไรนะฮะ
สมมุติอะไรกันสักนิดหนึ่ง
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ไงพี่ <laughs> ตื่นเต้นอ่ะ
นี่ผู้กำกับ MV ผมทั้งนั้นเลยฮะ
อ่าครับใช่ครับ
จริงด้วยครับ
พี่กวาดหมดทั้งวงการแล้วครับ
จริงครับพี่
มันมีแค่นี้แหละฮะ
เอา
ไม่รู้ผมเลือกใครแล้วเขาก็ได้เดียบดิบได้ดี
ขอบคุณมากครับพี่ที่เลือกผมครับ
ขอบคุณที่ทำให้ผม
พี่ทวงบุญคุณอยู่ดิ พี่ปั้นทุกคนมากับมือใช่ไหม
ขอบคุณมากเลย
อ๋อโอเคครับเรามาอยู่ตรงกลางๆกันนิดนึงครับพี่ โอเคครับช่วงท้ายนี้เรามาเข้าเรื่องเพลงกันสักหน่อยแล้วกันนะครับพี่ตรงนี้เดี๋ยวก็จะมีช่วงให้ทุกคนถามได้เช่นเคยนะครับ ผมดูรอบสองครับพี่พงศ์รอบนี้แล้วก็พยายามมองเรื่องเพลงมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเพลงประกอบหรือว่าสกอร์บรรยากาศต่างๆเนี่ยมันทำหน้าที่ได้ดีมากเพราะว่าผมดูรอบแรกแล้วผมไม่รู้สึกถึงมันเลย มันถึงลืมไปเลยว่ามีเพลงอะพี่เหมือนผมรู้สึกว่าเวลาคนทำได้ดีอะมันจะแบบมันจะล่องหนน่ะเหมือนแบบเฮ้ยตัดต่อเราไม่รู้สึกถึงคนตัดเลยถ่ายแล้วไม่รู้สึกถึงคนถ่ายเลยเพลงเราไม่รู้สึกถึงเพลงเลยแต่รอบนี้ตั้งใจฟัง อันนี้มันจะไม่ล่องหนแล้วตั้งใจฟังรู้สึกว่าโอ้โหมันเจ๋งมากนี่ขอพูดส่วนตัวนิดนึง เพลงที่ประกอบในภาพยนตร์เช่นเพลงของพี่สแตมเช่นเพลงของซาลิว่าบัสตาที่เป็น cover เนาะ เวอร์ชันคืนวันศุกร์ต่างๆเลยผมรู้สึกว่าเครื่องดนตรีมันดูกลมกลืนกัน
อ่า
เกี่ยวข้องไหมอะไรมาก่อนกันอะไรประมาณนี้
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วมันมาพร้อมกันนะครับ
ครับ
แบบบังเอิญแบบว่าน่าตกใจมากแต่ว่า มันก็เกิดการพูดคุยเนาะพี่อย่าเพิ่งอึมอึมอย่างนี้ดิ <laughs> เหมือนผมแถเลย
อยากรู้ผมอยากรู้ผมเนิร์ด
ครับ อ่าใช่ครับคือจริงๆพี่แตมอ่ะมีเขียนเพลงดับแรกมาให้แล้ว
อืม
แล้วผมก็แชร์ไปกับ GTV ว่ามันมาเป็นงี้แล้วเราก็แบบเกิดการพูดคุยกันว่าถ้าอย่างนั้นเราขอเปลี่ยนเครื่องดนตรีบางชิ้นได้ไหมเพื่อให้มันลอยแล้วแบบว่ามันเป็นอันเดียวกัน
นะ
พี่แตมผมก็มีเรื่องเหมือนกันนะครับ
เกิดอะไรขึ้นนะ
ครับอยากรู้ครับอยากรู้
ที่ พี่นัดผมคุยกับคิดชู
อ๋อคริสชู
ตี
คริสโตเฟอร์
ใช่
สาม
ชู
ใช่ มันคือตีสามของผมเลยผมอยู่ญี่ปุ่น
มัน ครับ
อืม
แล้วผมพูดภาษาอังกฤษได้ประมาณหนึ่งไม่ได้เก่งมากแล้วเหมือนพี่แตมที่
หลับผมหลับ
หลับแล้วไม่ตื่นแบบไม่ตื่นมาประชุมแล้วผมก็เลยต้องบีบคิดชูแบบด้วยภาษาอังกฤษอันโง่เง่าของ
อ๋อ ครับ ไม่รอพี่ตามตื่นก่อน
เฮ้ยคุณพูดดีกว่าผม
ครับ
สักหน่อย
โอ้ยรอก็8 โมงอะฮะ
อ๋อ อืมครับครับแล้วเป็นไงบ้างครับ
ครับ โอ้โหสุดท้ายเขาก็ต้องตื่นมาช่วยผมอยู่ดีในวันถัดไป
ไม่ เขาพูดได้เขาเก่ง
โอ้ยพี่อย่าเลยครับผม recap ให้พี่ดูพี่อุ้ยผมบีบไปอย่างนี้เหรอ
เพลงนี้ก็เป็นสองภาษาอีกเช่นเคยนะพี่นะจาก OFTR มา
ใช่ใช่
เออดีนะพี่
มันเป็นงี้
ครับผม
ตอนแรกผมแบบทำแค่ภาษาอังกฤษให้คริสเขาร้องแล้วก็เขาเขียนใช่ไหม แล้วก็จะทำ MV ละวันเสาร์ผมจำได้เลย มันฉายวันที่27เราประชุม MV วันที่23ผมว่า
อืม
ครับ
ครับ
แล้ว
นี่มันเป็นเบื้องหลังที่คนไม่ควรรู้หรือเปล่า
ไม่จะบอกว่ามันดีก็คือแล้วก็ ตอนเอฟวัน the Road ก็ประมาณนี้แหละ แล้วเขาก็
โอ้
เฮ้ยแต่มันดี
ครับผม
ประชุมเสร็จแล้ว แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวขอพี่แซมอยู่ต่อแป๊บนึงนะคะจะมีเรื่องจะคุยด้วยครับ
ครับ
ก็เลยแบบพอดีพี่เก้งอยากจะได้เวอร์ชันภาษาไทย
อืม
ตอนถ่าย MV ใช้คำว่าช่วยเสกให้ได้ไหมคะ
ช่วยเสกครับผม
แต่เราก็คิดว่ามันดีอยู่แล้วเพราะว่ามันจะได้สื่อสารมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ได้ครับ
ก็ได้
แล้วมันสนุกมากเลยแล้วพงก็แบบว่า ตอนนั้นพงยุ่งมากกันหนังก็จะออกอ่ะแต่พงก็แบบประชุมกับเรา
อืม
ทุกขั้นตอนเพื่อจะให้เพลงมันออกมาได้ตรวจเนื้อในภายใน 2-3 วันอ่ะ
ครับ
อืม
มันต้องทำนะพี่
<laughs>
ต้องทำอะไร
โอเค
ไม่แต่แบบว่ามันสามารถแบบว่าเราก็รู้สึกว่ามันมีหลาย
เป็นอย่างนี้
ๆ อย่างที่ผมยังต้อง โฟกัสอยู่อะแต่เขาก็โฟกัสแบบ มาก ๆ ถึงแม้จะเป็นเพลงโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
ก็ เลยเป็นสองภาษาครับ
ครับ ส่วนใหญ่เป็นสากลก่อนเลยนะพี่แล้วก็ไทยมาตาม
ใช่ครับใช่ครับใช่ ส่วนใหญ่เวลามีเพลงสากลมาแล้วผมมักจะไม่ค่อยกล้าที่จะ
อืม
เขียนไทยทับอะรู้สึกว่า
อืม
คือมันเพราะอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
ครับ
มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากๆแต่ส่วนใหญ่ก็จะอย่างตั้งแต่One for the Road แล้วก็จะ ถามผู้กำกับ
ครับ
ว่าเขาอยากจะพูดอะไร
อืม
อะไรที่ไม่ได้พูดใน ภาษาอังกฤษอะไรที่ไม่ได้พูดใน หนังเป็นคำอ่ะ
ครับ
เราจะพูดให้เขาในนี้อะไรเงี้ยครับ
โอ้ยขนลุกชอบชอบ
ขนลุกทำไม
ผมอินไปด้วยพี่
คุณก็เลยจะใช้ผมทำเพลงต่อในหนังเรื่องต่อไป
อุ้ยครับผมร้อยผมเขียนได้ใส่ก่อน <laughs> แต่ผมก็ว่าผมคิดว่าคำว่าสมมุติมันเขาเรียกอะไรมันทรงพลังมาก
นี่มาจากเขาเลย
อ๋อสมมุติว่าเรา
ผม คุยไลน์เขาว่าแบบมีคำอะไรที่แบบอยากจะพูดอยากพูดอยากพูดเขาเลย list มาเป็นแบบ
อ๋อ
เป็น20 50 30คำเลยอะ
อืม
ตอนนั้นคือ list ยังไงครับ
จริงๆคือคำพูดของกายในเรื่องความคิดของตัวละครในเรื่องแต่ละซีนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบผม list ตั้งแต่ต้นจนจบให้พี่แตม
อืม
แล้วแต่ว่าเหมือนเรา detect กันได้เองมาฮะว่าไอ้สมมติว่าเราอะไอ้สองอันสุดท้ายมันดูมี
ใช่
potential อะไรบางอย่าง
ใช่มันเขาพิมพ์มาเยอะแล้วก็
อืม
คุณนึกภาพไลน์ว่ามันจะเป็นบอลลูนพูดคุยกันอ่ะ มันบอลลูนแรกมันจะยาวมากแบบประมาณ20ชื่อ
ครับ
แล้วก็ที่สุดท้ายเขียนว่าสมมติว่าเรา นึกออกไหมมันดูเน้นคำอ่ะ
อืม อ่า
ผมก็เลยเขาคงชอบอันนี้แหละ
อ้าว
ไม่แล้วมันแบบแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันทัชกับเราพอดีอะไรเงี้ย
อืม
มันเหมือนพูดถึงซีนที่กายมองเห็นจูนกับพี่พีท
อ่า
แต่งงานกันแล้วใน
อืม
อืมอืม
อนาคตนะครับแล้วมันก็แบบ เหมือนผมชอบความรู้สึกนี้นะชอบความรู้สึกเวลาที่ตัวเราเอง what if ว่า
อืม
เอ๊ะถ้าเราทำอีกแบบหนึ่งมันจะเป็นไงอะไรเงี้ยแล้ว
อื
อืม
เราไม่มีทางได้รู้อีกไทม์ไลน์ของชีวิตอยู่แล้วเราได้
ม
อืม
แค่แบบสมมติอย่างเดียวเลย
อืม
อืม
อันนี้ก็เป็นธีมที่ พงพูดกับผมตลอดว่าแบบ Anti climax นะใช้คำว่าอะไร anti quote เหรอ
Anti ใช่ ใช่ anti-quote
anti quote คือมันจะมี
Anti-quote
quote ที่คนชอบพูดว่า
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้
อืม
เราจะไม่แก้เราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นกับ
อืม
ชีวิตตัวเองเท่าไหร่
ครับ
ผมมักจะชอบรู้สึกว่า
รู้สึกว่าเป็นคำปลอบใจป่ะ
ใช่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 รู้สึกว่ามันเป็นการปลอบใจรู้สึกว่าการที่เราคิดว่าทางที่เราไม่ได้เลือกมันอาจจะดีกว่าอยู่เรื่อยๆมันทำให้เราแบบ
ใช่ไหมใช่ไหม อืม
ฝึกจินตนาการถึงผลลัพธ์ที่มันแตกต่างออกไปมากกว่าที่เราจะเชื่อว่าเราโอเคแล้ว
อืม
อืม
อันนี้ก็เป็นส่วนตัวครับมันก็ไม่ได้แบบ
อ่า
เป็นกูแก้แน่นอนอย่างงี้ใช่ไหมจริงๆแล้วอย่างงี้ไหมโอเคครับ
ใช่ใช่ใช่ เพลงนั้นก็เลยมาจาก
โอเค
อันตรายนี้เลยครับใช่
ผสมกันอ่า โอเคครับ